สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ อ่ะพี่ๆครับวันนี้ผมก็ไปได้พระมาสององค์นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เอ นะครับ วัดบางคลานแล้วก็เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะครับอ่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเช่นกันนะครับพี่ๆนะอ่ะบ้านนี้ก็ต้องบอกว่า ไปได้มาสององค์นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ กดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ มา มา มาชมกันเลยนะครับ พี่ๆนะ อ่ะ องค์แรกนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ต้องบอกว่าได้มาสององค์แบบนี้เลยนะพี่ๆนะ บ้านนี้นะครับ อันนี้บ้านเดียวกันนะ ได้มาบ้านเดียวกัน นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม เอ นะครับ พิมพ์นิยม เอ นะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยม เอ นะครับ อ่า รายละเอียดโดยรวมนะครับ พระก็ออกวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ ชัดเจนนะพี่ๆนะ เนื้อเหลืองอมเขียวชัดเจน องค์นี้ต้องบอกว่าพระเดิมๆจริงๆพี่ พระเดิมๆจริงๆนะครับ พระเดิมๆจริงๆไม่ผ่านการใช้เลยพี่ ไม่มีส่วนสึกหรอเลยนะพี่นะ ไหมพระเนี่ย อันนี้คือคราบสนิมขึ้นธรรมชาติเลยนะพี่ๆนะ คราบสนิมต่างๆเนี่ยขึ้นธรรมชาติเลยนะครับ อ่า พระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ พระองค์นี้นะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ต้องใช้คำนี้เลยพี่ๆ เพราะว่ายังไงนะพี่นะ อ่า เดี๋ยวผมหาไม้ชี้แป๊บหนึ่งนะพี่ๆ นี่ไงครับ ดูเนื้อหาเขาสิครับนี่ ตานะครับ ปาก จมูก คางนี่แหลมเห็นไหม คางแหลมเป็นคางคนเลยนะพี่นะ อ่า ใบหูเห็นไหม ติดชัดเจนนะครับนี่ เนี่ยใบหน้าเนี่ยไม่ยังไม่มีส่วนไหนที่แบบโดนสึกแบบนั่นเลยนะพี่ อันนี้คือผิวที่เขาเปิดธรรมดาธรรมชาติของเขานะพี่นะ อ่า ผิวธรรมธรรมชาติเลยองค์นี้นะครับ นี่เส้นจีวรเห็นไหม คมชัดลึกเห็นไหม นี่ไงครับพิมพ์นิยม เอ พี่ๆเนี่ยเขาจะมีตาพระอินทร์นะ เนี่ยเห็นไหมตาพระอินทร์ พิมพ์นิยม เอ เขาจะมีตาพระอินทร์นะครับ เขาจะมีตาพระอินทร์ตรงนี้นะพี่ๆนะ แล้วดูเนื้อดิครับ เห็นไหม เนื้อเป็นรูๆรูๆพรุนๆอย่างเงี้ย อ่า เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการหล่อโบราณนะครับ อ่า พวกเม็ดขี้เบ้าเม็ดกรวดเม็ดทรายเขาหลุดล่อนออกไปนะพี่ๆนะ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะใช่เม็ดพวกเม็ดขี้เบ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่ๆนะเนี่ยดำๆนะ เหมือนเหมือนจะใช่นะพี่นะ นี่ครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่เส้นริ้วจีวงจีวรสวยคมชัดลึกนะพี่เห็นไหม อ่า ปกติแล้วนะครับหลวงพ่อเงินเขาก็พิมพ์นิยมเขาก็มีนะพี่นะตะเข็บข้างแต่ทีนี้ช่างเขาได้ทำการตกแต่งนะครับลบ อ่าลบรอยตะเข็บข้างนะครับออกนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือน อ่าพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาก็จะมีตะเข็บข้างนะ อ่าส่วนหลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์นิยมเนี่ยเขาก็ ช่างเขาก็จะตะไบเก็บนะครับ อ่าเก็บจากหุ่นเทียนนะพี่ๆนะไม่ใช่เอาตะไบแบบ มาขูดกับโลหะนะครับไม่ใช่นะครับเขาใช้ อุปกรณ์ช่างเขานี่แหละครับไม่ใช่ตะไบพี่อุปกรณ์ช่างลบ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 นะครับลบตะเข็บข้างนะครับ อ่าใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็จะมีก้านช่อชนวนเห็นไหมพี่อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับ ก้านช่อชนวนเนี่ยเขาจะเขาจะไม่ได้กลมเป็นเหรียญบาทซะทีเดียวนะพี่นะเขาก็จะมีเห็นไหม ธรรมชาติเห็นไหม มีโยโย่ เป็นรูปวงรีบ้างนะครับแล้วก็พวกเนี้ย พวกเนี้ยคือธรรมชาติ ธรรมชาติอันนี้ก็ ช่างเขาเนี่ยมีร่องรอยการตะแต่งตะไบเห็นไหมตัด ช่างเขาก็จะไม่ได้แต่งออกหมดนะครับเหลือช่ออยู่นะ อ่าองค์นี้นะครับพิมพ์นิยม เอ นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อใกล้ๆพี่เดี๋ยวดูเนื้อใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหม อ่าองค์นี้นะครับองค์นี้นะพี่ๆนะเอาไป หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทพี่ๆ โอ้โหต้องบอกว่าใครได้ไปนี่คุ้มคุ้มมากพี่นะองค์นี้ อ่าพระท่านเลือกเจ้าของนะครับนี่เห็นไหมตาพระอินทร์เห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับอ่าตามสูตรตามฉบับของวัดบางคลานเลยนะครับนี่มีสนิมสาแดงนะครับเห็นไหม นี่คราบสาแดงเห็นไหม อ่านะครับนี่เห็นไหม องค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ นี่น่าจะมีเป็นพวกเม็ดแร่เม็ดขี้เบ้ามั้งครับเนี่ยประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมคราบสนิมสาแดงเห็นไหมพี่ๆเห็นไหม อ่า พระท่านเลือกเจ้าของนะพี่นะ ผมเชื่อตัดอย่างนั้นนะพี่นะถ้า คนไม่มี อ่าจะไม่มีบุญวาสนาจะได้ครอบครองนะพี่ แต่ไม่ใช่เจ้าของตัวจริงว่างั้นเถอะจะไม่ใช่เจ้าของตัวจริงเขาจะลังเลนะครับเวลาเขาจะซื้อเขาจะบูชานะเขาจะลังเลส่วนคนที่เขาชอบ เขาจะทักมาปิดเลยนะครับเขาจะทักมาพูดคุยต่อรองราคาอ่าผมเห็นหลายๆท่านแล้วนะพี่นะ ผมเห็นหลายๆท่านแล้วนะครับอ่าที่ทักมาแล้วก็ลังเลนะ แล้วก็ส่วนคนที่จะซื้อคือเขาไม่พูดพร่ำทำเพลง คนที่เขาจะเป็นเจ้าของจริงๆเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะพี่นะ เขาทักมาเขาปิดเลยพี่ องค์นี้ต้องบอกว่าพี่ๆท่านใดได้ไปนะครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้ไม่ได้หามาง่ายๆนะพี่นะ สวยๆแบบนี้ไม่ได้หามาแบ่งปันง่ายๆนะครับอ่า องค์นี้เอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ เป็นพระพิมพ์จอบใหญ่นะครับ พิมพ์จอบใหญ่สองชายนะพี่นะ สองชายตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่เขาเส้นตรงนี้นะครับ สองชายนะครับ ถ้าเป็นชายเดียวก็จะไม่มีเส้นผ่าตรงนี้นะพี่ๆนะ อ่ะ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เนื้อเหลืองอมเขียว เห็นไหม เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ เม็ดไข่ปลานะครับ โดยรอบนะครับ นี่เห็นไหมกลมๆเด้งๆเลยพี่ กลมๆเด้งๆเลยนะ เห็นไหม เขาก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับ โค้งวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็มาจรดตรงหน้าแข้งนะพี่ๆ เส้นริ้วจีวรนะครับ เห็นไหมคมชัดลึกนะครับ องค์นี้ต้องบอกว่าผ่านการใช้มานะพี่นะ ผ่านการใช้มาแต่ไม่ได้ผ่านการใช้มาเยอะนะครับ นี่ครับ พอผิวเปิดๆนิดนึงนะครับ นี่ตาปากจมูกนะครับ เห็นไหม ติดชัดเจนนะครับ เส้นริ้วจีวรนะครับ นี่ เห็นไหมพี่ แล้วดูคราบตะกันต่างๆนะพี่นะ คราบตะกันเห็นไหม ดำดำอมน้ำตาลนะครับ ดำดำอมน้ำตาล นี่คราบสนิมเขียว คราบขี้เหงื่อขี้ใครนะครับเนี่ย เขียวๆเนี่ยพี่ นี่เขียวๆนี่คือคราบ ขี้เหงื่อขี้ใครเรานี่แหละ อ่า คนเรานี่แหละครับ นี่ ที่เขา ใส่กรอบแขวนนะ ใส่กรอบแขวนคอแล้วมันเข้าไปแล้วก็จะเกาะ แล้วจะเป็นเกิดคราบสนิมเขียวๆแบบนี้นะพี่ เห็นไหม อันนี้คือธรรมชาตินะพี่นะ ธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังองค์นี้ต้องบอกว่า โอ้โห นี่พี่ดูสนิมสาแดงได้ขึ้นเต็มหลังหมดเลย สนิมสาแดงขึ้นเต็มหลังหมดเลยนะ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นคลื่นๆหน่อยนะ เป็นคลื่นๆหน่อยฮะ ดูข้างหลังนะพี่ เห็นไหม สนิมสาแดง เต็มหมดเลยพี่ ขึ้นเต็มหมดเลยนะ อ่า องค์นี้สวยมากพี่ สวยมาก สวยมาก สวยจริงนะ เห็นไหม มีการเก็บตะไบนะครับ นี่ นี่หูปลิงนะครับ นี่ที่เขาเรียกหูปลิงนะพี่นะ เห็นไหม หูปลิงนะครับ นี่ที่เขาเรียกว่าหูปลิงคืออันนี้นะครับ อ่า ด้านข้างฝั่งนี้ก็มีการเก็บตะไบเรียบร้อยนะพี่นะ ใต้ฐานนะครับ นี่ก็มีการนี่ช่อชนวนเห็นไหม แล้วมีร่องตะไบเก่าๆเห็นไหมพี่ นี่คือการช่อชนวนนะครับ เขาติดอย่างนี้นะ เขาติดอย่างนี้นะ เขาติดอย่างนี้ นี่คือการแต่งการชนวนออกไปนะครับ แต่ง อ่า องค์นี้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะครับ เอาไวๆเลยนะพี่นะ อ่า ตามจริงผมอยากจะเปิดสัก แปดพัน เก้าพัน นะพี่นะ เอาไป หกพันห้าร้อย บาทแล้วกันพี่ อ่ะ หกพันห้าร้อย บาทแล้วกัน องค์นี้ต้องบอกว่า โอ้โห เอฟ ซี ท่านใดได้ไปนะ คุ้มเกินคุ้มพี่ ความเห็นไหม ซอกลึกๆ เห็นไหมพี่ ดูซอกลึกๆ เห็นไหม เป็นสันคมเลยเห็นไหม ซอกลึกๆเห็นไหมเป็นสันคมเลยเห็นไหมนี่ใบหูนี่เป็น สันเป็นแท่งเลยนะครับเห็นไหม อ่านี่ครับโอ้โหแล้วดูองค์พระเลยครับนี่ เห็นไหมใบหน้าตัวหน้าอกในนูนเด่นชัดเลยนะครับ อ่า องค์นี้นะครับเอาไป หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆนะ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ